โอเคสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน มีเสียง เพลงเบาๆด้วยนะ จากคอม Just me อ่าที่แรกเลยเอาใกล้ๆนะครับก็อยู่นี่ I feel เพลงชอบ my god no โอเคเดินไปทางซ้าย อ่ะเจอกับตรงนี้นะครับก็จะมีบัตรอยู่ ก็เดินออก ซ้าย ซ้ายไงอ๋อขวา ลืมไปมันต้องสลับกันเวลาออกนะ ร้องมัวเฉย อ๋อครับผม แล้วหนูต้องไปแคสเกมข้างหลังก็
การก็ดี
ก็ครับครับครับ
ตอนนี้เขาเอามาให้นะ
ฮะ
เอามันมาให้เป็นแสน
อ่าใช่แล้วหนูก็จะได้คอม
จะยกไปไหน
ก็ยกไปนั่งอ่ะ
น่าน่าจะไม่ได้หรอแต่เบาๆไม่ได้ จะบอกไม่ได้ไหม
หนูพูด
แล้วไปเก็บเก็บ
พูดเบานิดนึงก็ได้นะ โอเคก็ที่ต่อไปที่เราจะไปนะ เราไปข้างหลังดีกว่า
นั่งได้เลย ไอ้ตรง
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
ที่บอก เดี๋ยวพี่จะได้
เออจะเปิดต้นจะเอาเข้าไปทำไม จะเข้าไปแคสเกม ช่วยหนูหน่อยแม่ โอ้ยแย่ว่ะ
แต่
เออ
แล้วเขาฝึกที่ไหนพี่
นี่เลย เดี๋ยวได้ สวัสดีครับ ได้แล้วก็
โอเคผมมาด้านหลังนะ ห้องน้ำแป๊บนึงกลับมา
ไม่ยาก แล้วก็ การเตรียม
ว้า
เตรียมไส้กรอก
ว้ารู้สึกสบาย
มันแบ่งยังไง ให้ได้เท่าไหร่มันเท่ากับสัดส่วนสาขามันก็เป็นเลย ว่าอันนี้ต้องได้เท่านี้นะจำนวนกี่ชิ้นเราก็จะคำนวณต้นทุนได้อะไรอย่างเราเนี่ย มันก็ดีดีอ่ะไส้กรอกเนี่ยได้ได้กี่ชิ้นอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะ
มันจะดีตรงนี้แหละ
แล้วแล้วอันนี้คือมันจำเลยสองอาทิตย์ใช่ไหมพี่ประมาณสองอาทิตย์ใช่ไหม
มันค่อนข้างเงียบนะ
ตอนนี้
ในนี้มันเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการแคสเกมแต่ร้อนไปหน่อย เอาน้ำมากินดีกว่า
ทำอะไร
เอาน้ำโค้กเขาไหม แต่เวลาเปิดประตูข้างนอกมันอาจจะมีลมนิดนึง
ที่เราคุยกันจะไม่มี
โอเคก็ ที่ตรงนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ต่อไปเลย
ตอนนี้ที่มีเลยก็ ที่ศรีราชา
ยังไม่ผ่านนี่วะอ่ะก็กระโดดขึ้นตรงนี้ครับสำหรับคนขี้เกียจนะ
ไอ้ก็ล้วน
ขึ้นดีวะ
เกาหลี
ต้องปรับตัวเล็กนิดนึง ลืม
แล้วก็
สักแปดจุด
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์เนี่ย
สักแปดนะ หรืออีกวิธีหนึ่งเลยนะเอาง่ายๆ
ที่วัดก็แหละประมาณ
คุณอา หาบันไดก่อนอ่ะ บันได วิธีนี้อาจจะยากนิดนึง ต้องกระโดดขึ้นมาโอเค แล้วก็เก็บขึ้นมา เก็บ โอเคมันก็จะเป็น อนุสาวรีย์ โอเคก็จะมียาสักอย่าง ไปที่ต่อไปกัน อยู่ใกล้ๆกันเลยนะห้องเอ็กซเรย์ อ่ามาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมมา เราไม่ได้จะมาเอ็กซเรย์นะเฮ้ย อ่าเรากระโดดขึ้นมาครับอ่ะ เห็นไหม อยู่อ่าไฮไลท์ไม่ใช่ตรงนี้นะ ที่เห็นนะ มันจะอ่านสักหน่อยแต่ก็ไม่ได้อ่านสักที เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างโอเคพอกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะเจอกับห้องนี้ขอแคปรูปไปก่อน
ที่บอกเลยนะเอา
โอเคแคปรูปเสร็จแล้วก็
ผมเห็นแล้ว
แคปไว้แบบ เอามาทำปกทำไมตรงเรื่องแสงแปลกๆอ๋อมันจะเช้าแล้วไงมันจะเช้านะแสงมันก็จะทะลุมาด้านนิดนึงทางนี้ก็จะเป็นทางออกมาครับ ก็จะมีตรงนี้ อ่าจำไว้นะครับอ๋อก็ จากตรงนี้ หันหน้ามาตรงตรงนี้นะครับ นับขวาไปสุด โอเคขวาสุด ลงไปอ่าโอเค กลม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งเวลาอยู่ในนั้นถ้ารวดเร็ว รีสปอน แน่นอนรวดเร็วทันใจ
กูแบบแบบเรามึงจับเลย
อ๋อ แป๊บนึงนะกินน้ำก่อนหิว
ตัดสินใจอ่ะกลับมาคือ
อือฮึ โอเคที่ต่อไป จะเป็นตัวของ ทางสถานีตำรวจ ไปแล้วนี่ใช่ไหม เป็นคุกม้าขี่ มอเตอร์ไซค์ เออที่ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ โอเคครับตรงนี้แหละ จะเป็นรังโจร เนี่ยแหละครับอ่าพวกโจรหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะ อ่าเห็นไหมผมบอกแล้วไอ้โจรพวกนี้มันรู้ ทางนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าดูไงนะ ลองเป็นโจรดูก่อน เออไม่แน่ใจว่าดูไง ลองเป็นอาชีพโจรดูก่อน อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึง สองบ้านได้ปะ นี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี อ่าฮะมาเลย I am bot job แน่ใจเหรอคุณ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร คุณรู้มากเลย เออ ไม่ผมไม่เอาเงิน มันยังไม่รู้ตัว พอเลย เจ็บนะไอ้หนู ไม่ไม่ไม่ อ่าไปละไปละไม่เล่นแล้ว โอเคเราปลดอาชีพออกเราแค่มาพาที่ลับนะ โอเคที่ต่อไปก็ใกล้เคียง หรือเปล่า ใช้คำว่าหรือเปล่าด้วย โอ้ย โอเค ต้องปรับเป็น
ถึง
ตกใจหมดพี่กิฟ ตกใจ โอเค โอเค
โอเคคุยกับใครอยู่
โอ้ อัดคลิปอยู่ครับอ่าอยู่ออฟฟิศนะเผื่อใครไม่รู้ เราก็จะมาตรง นี้เลี้ยว มันจะมีไอ้อะไรสักอย่างอยู่ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ นะ นี่แผงมันจะอยู่แถวๆนี้ผมจำได้ มาผิดที่ปะเนี่ย นี่ชายหาดปะ เอามาฟาร์ม มาฟาร์มเฉยเลย โอเคเดี๋ยวเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเราลัดไป ผมเป็นคนขี้เกียจ ผมก็เลยต้องใช้ทางลัดชอบใช้ทางลัดด้วยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ลัดแถวแถวนี้ก็ได้ปะ ไม่ครับเนาะ ไปโอเค โอเคแค่นี้ก็เร็วปื้อสบายบื้อเลย โอ้ยแม่ดัง ไปถึงชื่อชื่อเสียงแม่ผมนะครับ แม่ผมดังมากเลยชื่อเสียงแม่ มากินกันได้นะ เดี๋ยวจะทำคลิปโปรโมทร้านด้วย โอ้ โอเคโอเคโอเคเออเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ครับตรงนี้ ก็เลี้ยว เจ็บ โอ้ย โอเคมาตรงนี้ครับ อ่า มันอยู่ใกล้ๆหาดทรายด้วยครับไม่เป็นไร
เก้าคูณแปด
ตรงกลางก่อนแม่พี่กิต อ่า ใส่ชื่อตัวเองได้
เอาเบอร์
เป็นเนโนพาสเวิร์ดแต่ผมก็จะไม่ใส่ จะไม่ให้ไม่ให้สับสวิต มันก็ต้องใส่ชื่อก่อนนะ แต่ไม่แหละไม่ต้องใส่โอเคก็นี่จะเป็นสถานที่ลับ อัปเดต ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
สิบหก
ก็
อันเก่าอ่ะ เจ็ดคูณสิบหก
ก็กราบสวัสดีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันจ้ะ